ท่านผู้ว่าเลยนะครับ
ถ้าสมมติว่าเริ่มคุ้นเคยคุยกันบ่อยเข้าก็อาจจะมีการขอตังค์ <laughs> ยืมเงิน
อาจเป็นไปได้นะครับ เราไม่รู้จุดประสงค์ของเขานะครับ ว่าเขาปลอมเป็นท่านผู้ว่าทำไมนะครับ
<laughs> ก็
แต่ลักษณะแล้วน่าจะไปทางที่ไม่ดี <laughs> โอ้ปลอมเป็นผู้ว่าเลยนะครับ ปกติเราเห็นปลอมเป็นคนอื่นปลอมเป็นเพื่อนนี่ก็เราก็แอบ เคยคุยนะ แต่จะมาในรูปแบบของอีก แบบฟอร์มหนึ่งรูปแบบของ Facebook เนี่ย ก็ปลอมมาแล้วก็มีเรื่องตังอย่างว่าเลยนะครับทักมาหลังๆนี่มิจฉาชีพพัฒนาเยอะมากเลยพี่ชัยปลอมเสียงเสียงเหมือนด้วย
ครับ
แล้วคุยแบบเขาใช้ เอ ไอ นะครับเขาใช้ เอ ไอ ที่โทรมาคุย
อืม
ตอนแรกทำเหมือนคนที่ ห่างหายกันไปนานแล้วทักแบบจำเราได้ไหม นะครับ ต่อมาก็ยืมเงินนะครับ พอยืมเงินได้ ถ้าหลงเชื่อก็หายจ้อยแน่นอนนะครับ
มัน
ก็ให้ดูดีๆ
มันมีกรณีกรณีหนึ่ง
ครับ
น้องอาร์ตก็คือแม่กับลูกไง
ครับ
คือไปเลียนเสียงลูกคุยกับแม่ไงแม่ก็ตกใจ <laughs> อันนี้ก็เป็นกรณีกรณีหนึ่งนะ
ใช่ครับ ก็ให้ระวังนะครับ มิจฉาชีพนะครับ
อ่ะมาเวลาเราพอไหมเอาน่าจะพอนะ
อีกนิดครับ อีกนิดครับ
ครับ อ้าวเมื่อวันที่ยี่สิบสองข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะครับรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับลงพื้นที่ติดตามมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อยธกสจังหวัดหนองบัวลำภู และส่งเสริมอาชีพเกษตรกรสร้างรายได้ให้สามารถชำระหนี้ได้นะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและประธานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับ
ครับ
ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานการรับเกษตรกรเข้าสู่มาตรการพักชำระหนี้สำหรับลูกค้ารายย่อย ที่เป็นต้นเงินคงเป็นหนี้ทุกสัญญารวมกันไม่เกิน สามแสน บาทณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ครับ
โดยติดตามขั้นตอนการปฏิบัติงานทั้งการตรวจสอบสิทธิการตรวจสุขภาพหนี้รวมถึงการฟื้นฟูศักยภาพในการประกอบอาชีพภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรมี รายได้เพิ่มขึ้นในระหว่างพักชำระหนี้และเป็นการป้องกันการก่อหนี้นอกระบบ หนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านอาบช้างในการประกอบอาชีพเพาะเห็ดในโรงเรือนและตัดดอก จำหน่ายในพื้นที่นะครับมีโรงเรือนในการเพาะเห็ดรวมร้อยโรงเรือนนะครับ เฉลี่ยผลผลิตนะครับสิบตันต่อเดือนโดยให้ธกสเป็นที่ปรึกษาและส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนบ้านอาบช้างเป็นศูนย์เรียนรู้ ธกสนะครับเพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านอาชีพการเพาะเห็ดให้สามารถนำไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับน้องอาร์ตครับ
ครับผมก็เรียกว่าครบถ้วนครับวันนี้ครับพี่ชัย ตอนแรกเรานึกว่าเวลาเราน่าจะเหลือเยอะนะ
ห้าสิบแปด <laughs> ต้องเร่งแล้ว
ครับผม เหมือนชื่อรายการเลยบอกว่าคุยสบายนะครับคุยสบายจริงๆนะครับ
อืม ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่รับฟังรายการคุยสบายบ่ายสี่โมงจนถึงตอนนี้ครับ
ครับ
อำนวยการผลิตโดยผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะครับท่านดรพรพิทักษ์พรพิทักษ์แหวนสิรินะครับควบคุมการผลิตโดยนางสาว Suparb Nophakao ผอ.สวท.หนองบัวลำพูดำเนินรายการโดยทีมงานสวท.หนองบัวลำพูประสานงานโดยคุณธนพัฒน์จันทลิตช่างเทคนิคนะครับควบคุมเสียงโดย น้องสุภชัยโนนมุดนะครับน้องอ้ำและผมมณชัยบุญลือพร้อมด้วยน้องศักดาโคมทองดีน้องอาร์ตบ่าวอาร์ตฟาดเขียดนะครับดำเนินรายการครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้ครับวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เป็นทางสวทสกลนครนะครับจะรับหน้าที่เป็นแม่ข่ายผลิตรายการคุยสบายบ่ายสี่โมงนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกๆสวทนะครับที่ร่วมรับสัญญาณนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับข่าวสารจากทุกหน่วยงานนะครับในพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ก็พวกเราสองคนครับพี่มานะชัยบุญลือและผมศักดาพรหมทองดีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ